ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ EP นี้ EP ใหม่นะครับเนาะก็ของเข้ามาใหม่1ชุดนะฮะวันนี้มีหลากหลายนะพี่นะวันนี้มีหลากหลายเลยนะครับก็ชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ผ่านไลน์แอดนี้นะฮะ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0919285535 นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะก็มีเริ่มต้นกันที่400 บาทนะพี่นะมีเริ่มต้นกันที่400 บาทแต่ว่าวันนี้มีหลากหลายราคานะครับเนาะค่อยๆดูค่อยๆชมกันนะครับของเข้ามาไม่มากพี่นะแต่ว่าบอกเลยว่ามันมากๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะครับผมนะชิ้นแรกนะฮะผมซูมให้ดู แบบนี้แล้วกัน นะครับ นี่ฮะองค์นี้นะครับเป็นพระนางพญานะครับนางพญานะฮะ มาพร้อมตลับนะพี่นะ มาพร้อมตลับแบบนี้นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับเนาะสวยๆเลยนะพี่นะ400 บาทนะครับเอา400 บาท แบบนี้เลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนาะหลวงปู่ทวด องค์นี้เป็นปี08นะฮะเป็นทะเลซุงนะครับเนาะเนี่ยปี08พิมพ์เล็กนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับอันนี้ ไม่ขายนะพี่นะอันนี้ไม่ขายนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับพี่ท่านแรกที่ปิดพระในคลิปนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะกี่องค์ก็ตามนะฮะผมแถมองค์นี้ให้ฟรีๆไปเลยนะครับเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปนะฮะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับเนาะหลวงพ่อกล้วยนะฮะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกล้วยนะครับหลังยันนะฮะนี่ครับโอ้สวยมากนะแห้งๆเลยนะครับเนาะมีผ้าจีวรด้วยนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูกัน เนี่ย สมเด็จแหวกม่านนะครับเนาะดูชอบจัดไปพี่400 บาทนะครับเนาะเอาไป400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้หน้าหนุ่มนะฮะหน้าหนุ่มนะครับเนาะ ส่องน่าจะเห็นอยู่เนาะจะได้ไม่ต้องแกะนะครับนี่ฮะ องค์นี้สวยนะพี่นะสวยเลยนะครับหูเป็นขอเบ็ดนะฮะแล้วก็เนี่ยขีดใต้แขนนะครับเนาะติดครบนะครับ จีบมือสวยเลยนะฮะ นี่ฮะ เนื้อดีครับผมนะเนื้อดีเลยนะครับหน้าหนุ่ม นะดูชอบจัดไปพี่400 บาทนะครับเนาะเอา400 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับพระยอดธงนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเนาะองค์นี้เป็นเนื้อสำริด นะครับพระยอดธงนะฮะหน้าตาเขาจะออกแหลมหน่อยเนาะก็น่าจะเป็นอยุธยาแหละนะครับเนาะน่าจะเป็นอยุธยา นะเนี่ย พระยอดธงนะครับเนาะ แบบนี้เลย นะครับสวยๆนะฮะนะเก็บได้เก็บนะพี่นะแบบนี้400บาทนะครับเนาะเอาไป400บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนี่ยฮะพระชัยนะครับเนาะพระชัยทรงเครื่องนะฮะ โอ้องค์นี้น่าสวยมาก องค์นี้น่าสวยเลยนะฮะนี่ครับพระชัยทรงเครื่อง นะฮะ ยุทธยานะพี่นะ ตีไปลึกๆไปเลยนะครับ <laughs> ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400บาทเหมือนกันนะครับเนาะเป็นเนื้อสำริดนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะฮะเหรียญนะครับเนาะอันนี้เป็นน่าจะเป็นพระใหม่นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะฮะข้างหลังนะครับเนาะมี หลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับแล้วก็มีโค้ดนะฮะมีเลขนะครับเนาะ866นะฮะเลขสวยเลขสวยนะครับเนี่ยฮะ ไม่ทราบว่ารุ่นไหนแล้วกันเนาะพี่เนาะเพราะว่าเหมาติดมาได้มาแบบนี้นะครับใครชอบจัดไปนะพี่นะเอา400บาทพอค่าเลี่ยมเนี่ยผมว่ามี200นะเลี่ยมแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เขาเลี่ยมมาเท่าไหร่นะครับเนาะ จัดไปพี่400บาทนะฮะไปแบบนี้เลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับ เหรียญนะฮะเหรียญนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญสายใต้นะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อดำนะฮะ หลวงพ่อดำนะครับเนาะ สายใต้นะครับ นี่ฮะปัตตานีนะฮะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะเอา400บาทนะครับ400บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะ เหรียญหล่อนะครับเนาะเหรียญหล่อแบบนี้แล้วกันนะครับเหรียญหล่อ อันนี้น่าจะเป็นหน้าเสือไหมฮะ หน้าเสืออาจารย์น้อยนะครับเนาะเนี่ย เหรียญหล่อเก่าๆนะเหรียญหล่อโบราณนะครับ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400บาทนะครับเนาะเอา400บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ นี่ฮะท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะวัดสุทัศน์นะครับโอ้โหวันนี้เก่านะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนิดนึงนะครับ นี่เลยนะฮะเก่าจริงเก่าจัดพี่นะครับ ดูเนื้อทองเหลืองนี่คือแห้งแก๊บเลยนะฮะใครสายสะสมท้าวเวสนะครับเนาะจัดไปพี่400บาท นะฮะเอา400บาทพอวันนี้นะครับชิ้นต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะเป็นพิมพ์นิยมนะครับเก่าๆแบบนี้เลย นะฮะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะใครดูชอบจัดกันไปเลยนะฮะ400บาทนะครับองค์นี้พระเรียบร้อยมากนะฮะ นี่ครับใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ทักมาถามกันได้นะพี่นะถ้ามีผมหาให้ได้ผมหาให้นะครับนะฮะไปต่อนะครับชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับเนาะไม่มีโค้ดนะฮะองค์นี้ไม่มีโค้ด นะครับตกก้นเรียบนะฮะแล้วก็เนื้อหาก็ค่อนข้างเก่าใช้ได้นะพี่นะนี่ครับ แบบนี้เลย อ่ะแบบนี้เลยนะครับ เนาะ400 บาทพอพี่นะฮะเอา400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะ3ชิ้นนี้ผมบอกเลยว่ามันฮะเนี่ยได้มาพร้อมกันเลยนะวันนี้นะครับเนาะ องค์นี้นะครับเนาะเป็นพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จนะครับ ดูเนื้อครับ นี่ฮะดูข้างครับ ดูหลังนะฮะผมส่องให้ดูเนื้อ เนื้อโคตรดีเลยฮะ โอ้มันมากพี่ เนี่ย มวลสารดีนะครับเนาะเนื้อดีมวลสารดีนะพี่นะ400 บาทพอนะครับเนาะดูชอบจัดไปนะพี่นะชิ้นต่อไปนะครับเนาะองค์นี้เป็น ฐานแซมนะครับเนาะฐานแซมนะครับนี่ก็เนื้อดีเหมือนกันนะฮะ เนี่ย เนื้อดีมวลสารดีนะพี่นะมีเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับครบเลยนะครับเนาะ อ่ะแบบนี้แล้วกันนะฮะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ นี่ฮะอีกหนึ่งองค์ครับพระสมเด็จนะฮะได้มาแค่นี้นะวันนี้นะครับเนาะ องค์นี้ มาพร้อมตลับด้วยนะครับนี่ฮะ ส่องให้ดูเนื้อครับองค์นี้มีแป้งขาวนะพี่นะสวยเลยนะครับเนื้อนวลแป้งขาวนะฮะแล้วนี่ฮะคอชั้นนะครับ คอเป็นชั้นเลยนะฮะแล้วดูเส้นพระทิพย์ครับ โอ้โคตรดีฮะพระองค์นี้มันมากพิมพ์ดีด้วย นะครับเนื้อหาก็ดีนะพี่นะ อ่ะจัดได้จัดนะพี่นะจัดได้จัดนะครับเนาะ400 บาทอ่ะพร้อมตลับไปเลยนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> องค์นี้เป็นพระชัยนะพี่นะพระชัยนั่งนะครับองค์นี้เป็นสำริดเงิน นะ นี่ฮะ อ่ะแบบนี้เลย ดูชอบจัดได้นะพี่นะเอาไป400 บาทพอนะครับรายการ400 บาทหมดละวันนี้นะครับเนาะต่อไปก็รายการนี้นะครับเนาะเป็นพระอัฏฐารสนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชิ้นเขียวนะครับพระอัฏฐารสสองหน้านะฮะพิษณุโลกนะครับนี่ฮะ ปานดำขึ้นสวยมากนะครับแบบนี้เลยนะฮะ ไข่เอยปานดำเอยนะครับเนาะขึ้นสวยจัดนะพี่นะเอา500 บาทพอ นะพี่นะเอาแบบนี้เลยฮะเอา500 บาทใครอยากเก็บนะพี่นะพระแบบนี้เริ่มจะหาไม่ได้แล้วนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับ เหรียญนะฮะอันนี้ได้มาเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะฮะ นี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเนาะ หลังศาลานะครับเนาะนี่ฮะยันสิบอ่ะแบบนี้เลยสวยๆแล้วกันนะพี่นะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะดูชอบจัดไปพี่เอาไป500พอนะฮะเอา500 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ นี่ฮะของเด็ดนะครับเนาะ เป็นพระสังกัจจายนะครับเนาะองค์นี้อ้วนสวยนะครับนี่ฮะ มือรับทรัพย์ด้วยนะฮะนี่ฮะ เป็นพระสังฆจายพิมพ์เล็กนะครับเนาะหลวงพ่ออะไรนะ ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ละหลวงพ่อคืนป่ะ น่าจะใช่ นะครับ เจ้าของเขาบอกผมอยู่แหละแต่ผมจำไม่ได้นะฮะพระองค์นี้สวยมากแล้วกันนะครับเนาะเอาไป500 บาทนะฮะสวยๆแบบนี้ จัดไปนะพี่นะใครเก็บสะสมอยู่นะครับเนาะ สวยมากพี่นะฮะจัดได้นะครับเนาะ500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ พระ องค์นี้นะฮะเป็นพระท่ากระดานนะครับท่ากระดานเกตเอียงนะฮะอันนี้เกตเอียง <laughs> มีคาบแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็มีลงทองมานะครับเนี่ยเราดูหลังครับ หลังเป็นบล็อกเลยนะฮะสวยมากนะครับเนาะสนิมแดงมันจัดพี่ นะฮะสนิมแดงมันๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเราดูครับ ลานมันด้วยนะฮะ สนิมแดงลานมันมากนะครับเนาะจัดไปพี่ชิ้นนี้นะครับเนาะเอาไป800พี่ นะฮะเอาไป800 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้นะครับเป็นเตารีดนะฮะ องค์นี้ต้องบอกว่าโอ้โหมันจริงพี่ผิวส้มเลยนะฮะ ผิวส้มเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับดูหลังฮะ โคตรมันเลยนะพระองค์เนี่ย จัดไปพี่เอา800พอนะครับเนาะเอาไป800 บาทนะฮะหลวงปู่ทวด นะครับชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> เหรียญนะฮะเหรียญอาร์มนะครับเนาะเหรียญอาร์มพระพรหมสีหน้านะครับเนาะนี่ครับ อุดสามนะฮะหมุดสามนะครับนี่นะ นี่ฮะ พระสวยมากพี่พระไม่เคยโดนอะไรเลยนะ นี่ฮะ ผมส่องให้ดูหน้าข้างในได้เลยแม้กระทั่งโดนรอยมือแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะพี่นะ สวยจัดพี่นะครับ สวยจัดเลยนะฮะผมสีหน้า ดูชอบจัดได้นะพี่นะ ดูชอบจัดได้นะครับชิ้นนี้เอาไป เอา800แล้วกันพี่เอา800นะครับเนาะเลขสวยๆนะครับเนาะเนี่ยฮะแบบพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ จัดได้พี่800 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็น2ชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะองค์นี้เป็นพระเลี่ยมเงินหนานะพี่นะหนานี่คือหนาจริงๆนะฮะพี่ดูเงินฮะเนี่ยแล้วพี่ดูห่วงครับโคตรหนาฮะ สมอย่างหนาเลยนะฮะ ใครสายราชการหรือว่าสายเก็บคุดนะครับเนาะผมว่าผมแนะนำนะครับเนาะองค์นี้นะครับคุดนะฮะคุด เขาเรียก พ่นทรายเงินนะครับเนาะพ่นทรายเงินนะฮะ เรียกว่ากระไหลเงินพ่นทรายนะครับเนาะ เลี่ยมเงินหนาด้วยนะฮะองค์นี้เป็นของหลวงพ่อเสงนะครับเนาะหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับนี่ฮะ ใครขายเก็บสะสมคุดอย่าพลาดนะพี่นะเอาไปที่ 2,000 2,500แล้วกันพี่นะฮะอ่ะชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะพี่นะผมเปิดไว้ 2,500นะฮะเนี่ย ขุดหลวงพ่อเสงนะครับเราดูหน้าครับโหอย่างมันฮะ หน้าสวยเลยพี่นะอ่ะนี่มีตำหนิตรงนี้นิดนึงตรงจมูกแล้วกันนะครับเนาะนี่ฮะนิดเดียวนะครับ อ่ะส่องให้ดูกันแบบนี้แล้วนะพี่นะดูชอบจัดได้นะครับเนาะ 2,500นะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะเป็นเหรียญ เหรียญ นาคปกหลวงปู่ทิมนะครับเนาะนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะฮะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาตึบเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ ชิ้นนี้นะครับเนาะขออนุญาตส่องให้ดูตรงนี้แล้วกันนี่ฮะดูหน้าครับ ดูหน้านาคฮะไม่มีล้มเลยนะฮะ ตานี่แบบเป็นเม็ดเลยนะครับแล้วพระสวยจริงนะพี่นะแล้วนี่ฮะ อ่ะพอจะมองเห็นกันไหมครับ นี่เนาะตามนี้แล้วกันนะฮะ หน้าพระยังสวยครับ เราดูโค้ดครับนี่ฮะ อ่ะใครดูชอบจัดไปนะพี่นะ 2,500นะพี่นะเอา 2,500นะครับเนาะเหรียญนี้นะฮะดูชอบจัดได้นะครับเนาะอ่ะจบแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับในของมีเท่านี้นะพี่นะของมีมาน้อยแต่ว่าก็คัดเด็ดๆโดนๆมาให้กันละนะฮะก็อย่าลืมนะครับเนาะชอบชิ้นไหนองค์ไหนนะฮะสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนนะครับผม 0919285535 นะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผมสวัสดีครับ